ครับสวัสดีเสาร์วันที่สิบห้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมูนิแม่สี Uc พระโคซิ่งเลและสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับครับสำหรับเสาร์นี้ทางทีมงานของเราก็มีวัวมาเปิดแบงค์พีแบงค์นองอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับเขาเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับเพื่อการเสียเวลาครับผมจะเปิดคู่กันนี่ครับซีโตนี่นะครับพี่น้องครับผมจะไล่จากถือไปหาแพงครับ นี่เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ แม่ก็ร้อยยี่สิบบวกไปหาร้อยยี่สิบห้าบวกลบด้วยครับพี่น้องครับแม่รุ่นท้องทุกตัวเลยครับสองคมนี่ครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ นะครับควงกับตัวนั้นนะครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผูลูกตัวที่สองครับ แม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองครับ สำหรับซี่ตัวนี้เอาไปเลยครับตั้งฝูงครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับ สุดคุ้มครับพี่น้องครับสามหมื่นเจ็ดพันบาท ท่านใดที่สนใจก็โทรมานะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ข้อดีของการซื้องัวพันธุ์นี่คือว่ามันโตเวลาพอถึงหมื่นครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงยังไงก็มีกำไรครับถึงงัวราคานี่ครับพี่น้องครับ แม่รุ่นทองทุกโตนะครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับครับพี่น้องถ้ามันไกลกันหลายแต่ว่าอยากได้เฮ็ดจังไดก็โทรมาครับพี่น้องครับก็ซอยค่าน้ำมูกน้ำมันกันบ่แม่นว่า สามสี่ร้อยโลก็ ทึ่งรถทึ่ง สิต่อค่ารถทึ่งสิต่อค่างัวอีกทั้งข้อก็ขาดทุนครับพี่น้องครับเพราะทั้งข้อขายก็ส่งฟรีให้แล้วที่ว่าส่งฟรีนี่เนื่องด้วยว่าทั้งข้อบ่อยากให้มันเป็นงัวแพงครับพี่น้องครับก็เห็นใจเกษตรกรผู้ซื้อไปเลี้ยงกันครับพี่น้องครับจึงคุ้มราคาครับพี่น้องครับอุ้มราคาไว้ครับ พยายามที่สุดถ้ามันบ่ไกลอีหลีสิบ่ขอค่าน้ำมันพ่อแม่พี่น้องเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ แม่ลูกผู้แม่รุ่นทองครับแม่ลูกเมียแม่รุ่นทองครับ สามหมื่นเจ็ดพันนะครับสี่ตัวนี่ครับ ได้ตัวเมียสามตัวผู้หนึ่งครับพี่น้องครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ชุดนี้นะครับสี่ตัวสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับ มาเมืองคมนี่ครับ แม่ลูกเมียงัวลูกแรกเลยครับพี่น้องครับ แม่ก็อยู่ร้อยยี่สิบบวกเนี่ยไปหาร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองนะครับพี่น้องครับแม่บัวเครื่องดำลูกสาวอยู่สามเดือนครับท้องหนาก็ไปหาพอดีๆเซลครับพี่น้องครับสามารถทับพอใหญ่ได้ครับพี่น้องครับ เอาไปสองหมื่นสามพันบาทเพียงๆครับพี่น้องครับสองหมื่นสามพันส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับไทยสดๆบ่มีตัดต่อบ่มีซุ่ม บ่มีมงเม็ดนะครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันบาทกินยาดีๆครับพี่น้องครับ ทนแดดทนโลกทนฝนครับงัวพันธุ์นี่ครับพี่น้องครับเลี้ยงง่ายบายง่ายกินบ่จุกจิกได้ครับพี่น้องครับ ครับแม่ลูกเมียสดๆงามๆครับ พี่น้องครับ เห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับ มาเมืองคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองกันครับพี่น้องครับแม่สูงร้อยสามสิบบวกลบ ใจลูกสาวหนาหนาน้ำดีๆครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ สำหรับโคมนี้เอาไปสองหมื่นหกพันนะครับพี่น้องครับสองหมื่นหกพันบาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับ เห็นรอบครับท่านใดที่สนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่กฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมเด้อครับพี่น้องครับ อย่าโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกัน มักอีหลีก็จังปิดมักอีหลีก็จังต่อเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอฟ ซี บางท่านก็ ถามหางัวงามงัว เมียสูงๆใหญ่ๆก็นำเลียนบางสีเด้อครับพี่น้องครับส่วนมากทั้งคอกสิขายตัวงัวร้อยพัฒนางัวร้อยคนทุนหน่อยไหมครับพี่น้องครับ เพราะว่า ทั้งคอกก็ อยาก ต้องได้แล้วครับพี่น้องครับก็เห็นใจเกษตรกรคนทุนหน่อยก็เลยหางัวแบบนี้ไหมครับมามามาเปิดแบงค์ไหมครับพี่น้องครับ งัวแพงงัวงามนี่มัน บ่ตรงๆพี่น้องครับว่าตามหลักแล้วมันหาคนซื้อยากครับ แต่คนเงินบ่เหลือใส่อีหลีเพิ่นก็บ่อยากซื้องัวงามเลี้ยงนะครับซุมื้อนี้ครับเพิ่นอาศัยเลี้ยงอ้วนขายมีกำไรครับพี่น้องซุมื้อบ่ต้องไปเลี้ยงอิงงามหรอกครับซุมื้อเลี้ยงอิงเนี่ยเลยครับพี่น้องครับ อ้วนหญ้านี่ยังขายได้ไวก็อ้วนขุนนะครับพี่น้องครับบอกกันตรงๆนะครับ นี่ครับ สองหมื่นหกพันนะครับพวกนี้ครับ มาเมือง โคเมียลูกเมียเลยครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิย่างจังน้อยครับพี่น้องครับเพราะว่า งัวปล่อยออกมาเลี้ยมหญ้าแล้วครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียโคมนี่ก่อนพี่น้อง ครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับ แม่ร้อยสามสิบบวกลบลูกสาวอยู่สองเดือน นี่ตัวแม่เพิ่นครับกำลังย่างไปอยู่นี่ครับ ถ่ายเห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่สดๆนะครับ ครับตัวแม่เพิ่นครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับลูกสาวสองเดือน คมนี้ก็เอาไปสองหมื่นหกพันกันครับพี่น้องครับ สองหมื่นหกพันบาท ถ่ายเห็นชัดๆเลยครับพี่น้องครับ นะครับ สนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ที่แรกนะครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ครับ นี่ครับ แม่ลูกเมียงัวลูกแรกร้อยสามสิบบวกลบสองนะครับ สองหมื่นหกพันบาทนะครับพี่น้องครับ เมื่อเมืองแม่ลูกผู้รอๆเลยครับเป็นงัวร้อยไงครับพี่น้องครับ แม่ร้อยสี่สิบบัวครับ ลูกไส้อายุสามเดือนลูกไส้เป็นพ่อได้นะครับพี่น้องครับพ่อคุ้มงัวไทยด้วยครับ ครับลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้ก็เอาไปสองหมื่นหกพันบาทด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่นน้ำดีๆ หูงามๆนี่ครับพี่น้องครับ สองหมื่นหกพันบาทครับ แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง แม่ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้อง ไทยเห็นเลยครับ งัวผึ่งออกมาครับพี่น้องครับ เชียงจับได้ใบได้เลยครับพี่น้องครับ ครับสองหมื่นหกพันบาทเลยครับพี่น้องครับไปไปย่างไป นี่ครับตัวลูกงามๆนี่ครับตัวลูกล้อๆนี่ครับ ไทยจะจัดครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่นะครับพี่น้องครับ ไปไปย่างขึ้นไป ไปย่างไป ไปย่างไปน้ำเงินไปไป ไป ไปลูกไปย่างย่าง นี่ครับแม่ลูกผูลูกตัวที่สอง น้ำดีๆนะหนาครับพี่น้องครับเอาไปใส่หยาครับเอาโค้งมันใหญ่หรอครับสองหมื่นหกพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ ครับสวยๆครับพี่น้องครับผมไทยเห็นไกลๆเลยครับไม่มีมองเม็ดครับ ไม่มีตัดต่อไม่มีมองเม็ดด้วยครับ รอๆครับเลี่ยมหยาดีๆครับ มาเมืองแม่ลูกเมียงัวเล่เด้อครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียเมียหัวหลุนครับแม่ร้อยสามหาบวกลบสอง ลูกสาวสองเดือนครับพี่น้องนี่ไงหนาๆครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ สดๆงามๆครับ สำหรับโคมนี้เอาไปสามหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องครับสามหมื่นสามพันบาท นี่ครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ครับลูกเล่งามๆครับ ลูกเพิ่นออกเล่มันนะครับแม่เพิ่นเล่เลยครับ เล่โค้งไงโค้งหนาดีครับเง่าดีครับ นี่ครับ แม่หัวหลุนนะครับพี่น้องครับ ครับตัวลูกสาวมันครับลูกสาวหนาๆลูกสาวสองเดือนหนาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับกฎกติกาของข้อกับว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับจะโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน มังอีหลีก็จังสั่งปิดมังอีหลีก็จังโทรมาต่อได้ครับพี่น้องครับเพราะว่างวดทั้งคอกเป็นงวดส่งฟรีบ่มีมาจำให้เห็นใจทั้งคอกน้ำครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่าทั้งคอกก็เห็นใจพ่อแม่พี่น้องต่างคนต่างซอยกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าเอาอีหลีก็จังโทรมาครับพี่น้องครับถ้าโทษตัวกันนี่มันมันเกิดความเสียหายเลยเหรอครับเสียหายแก่ทั้งคอกเลยเหรอครับพี่น้องครับไปส่งกับมีค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะครับพี่น้องครับเราก็อีกอย่างพ่อแม่พี่น้องอยากยกโคมใดหรือว่าบ่เข้าใจโคมใดก็โทรมาสอบถามผมได้เด้อครับเดี๋ยวผมสิชี้แจงเป็นโคมๆไปเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทั้งทีมงานเฮาบ่ได้ขายคอนเทนต์บ่มีการตัดต่อครับพี่น้องครับ เพราะว่า อาศัยขายความจริงใจให้พ่อแม่พี่น้องเลยครับ ขายงัวขายความจริงใจบ่มีคอนเทนต์นะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์ท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากกดติดตามฝากเข้าไปเมืองคลิปให้ลูกในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานเฮาด้วยนะครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ